ถ่ายอีหยัง
นั่นดิ
ถ่ายอีหยัง
ตำบักหุ่ง
นั่น แจ๋ว สุดยอดเลย
เออ
ตำบักหุ่งเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ย นี่แบบเผ็ดดู
โอ้ย นี่
จะแม่นเผ็ดเด้อ
ยังหวา
บ่ยังว่าดอก
ตำบักหุ่งพี่น้องเด้อ
ตั้งวง ตั้งวง ตอนบ่ายคลายเครียด
ร้านเจ๊พรนี่แหละ
เจ๊พรคนเดิม
คนเดิม
เจ๊พรพาเพลิน
บ่พาเพลินก็เถอะ มีแต่พากิน
ไผพากิน บ่แม่นเจ้าบ่มาชวนกิน
เอ้ย สิกินเบิดบ่นี่
จักแล้ว
จักแล้วว่าซั่น
บ่ฮู้นำ
จะค่ำมา มา มา
ไป
มา มา ตรวจจานเนี่ย มาเด้อพี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าล่ะ
จวดจัดแซ่บ
เป็นตาตายยังไงจะตำเผ็ดอะแต่อีเตอ
คือบ่บอกว่าอย่าตำเผ็ด
โอ้ย จักยามใดเจ้าตำบ่เผ็ดเนาะเติม คนละเมื่อย
เฮาสั่งเฮาคันอย่าว่าให้กูตำ คันกูตำมันอยากเผ็ด
คนจากใจบักพริกใจเว้ยเนาะ
มันบ่เผ็ดมันบ่ส่วงเนาะเลิศ
แซ่บแซ่บ
อุ้ย นี่แซ่บไว้เติม
แซ่บเนี่ย
อันนี้แน่กระเป๋า
โอ้ย กระเป๋าเงินล้านกู เออ เอาใส่
ส่วงไปเลย
โอ้ เอาให้เบิดเลยบ่เย็น
เอาเบิดบ่ยายพ่อ
20 บาทกูซื้อ
หน่อยยังบ่ทันพอเด้
โบโบ
เทใส่ใส่เลยนี่ นี่ นี่
เทใส่นี่ นี่
ตอนหาอุ้ยจะไปเทใส่
เอามาคลำบ่
บ่กัน
นี่คือนะ
มีเจ้านี่แซ่บ มีเอ่ยช่วยบ่เลย
มีเอ่ยเตี้ย
โอ้ย มีเอ่ยเตี้ยแซ่บเว้ย มาเด้อ มาเด้อ มาวิน ใส่ละอีหน่อยแม่วินมา
เบิ่งปุ่น
บุกเลย
สุดยอด
บุกเลยบุก
ทำตาตี
เริ่มแล้วบ่นี่ มาเด้อ
นั่นน่ะนี่
ฮะ
มื้อนี้สิจ่อยอยู่บ่
มันจ่อยแล้วก็มีหมามาแรงกัดกัน มาเด้อพี่น้องเด้อ ตำบักหุ่งเจ๊พรเจ้าเก่า คนเดิม แซ่บอีกแล้วล่ะ บักหอยเชอรี่ จิ้มเอาตาออกพร้อม เรียบร้อย ปูงับ สายกินมัน มันเป็นสายมา มันเป็นสายหรอ
ตำหลายโพดเนาะ
กินกระสอบไปหน้า ไปหารถมาเกี่ยวข้าวกัน
บักเขือไผ
เอาสิเกี่ยวแล้วบ่
บักเขือเฮา
ให้นี่
จองไว้แล้ว
จองไว้แล้ว
จองพ่อใหญ่ยาวมื้อวันพฤหัสบดี เอาจะเอาวันพุธก็บ่ได้ดอก ไปหาจ่อๆ ได้จ่อๆ บ่ได้
ทีนี้คิวยาวเนาะ
คิวยาว คิวยาว ยาวกับคันเจนี่ไปหานั่น โอ้ย จะบวย
บ่
ปั๊บปั๊บให้เอาวันพุธบ่ ช่วงบ่ายมึงบ่เอา เอาวันพฤหัสเช้าเด้อสั่น โอเค
บิน มึงอย่าฆ่าเดินทางอยู่หั่น
เอา
กิน กิน
บน
โทษนี่
ทำตาตีน แกงแซ่บ มื้อนี้ก็แซ่บอีกเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อ เองค่ะ กูหมดสปากกับว่าทางแล้ว บ่หิวค่ะ วินสด
ๆ นี้ก็ทางไหนบ่ ละบ่ได้ มีบ่พัก
เออ เฮ้ยโกงสามหมองได้นั่น มาตอนหน้า อาทิตย์บิน มาจะหน้าเสียบุตรดี รถปีกอักน้ำทางปีกใส่ดากกูอยู่
คอยกินกับเขา สองบ่เผ็ดเลยเนาะ
อืมอุ้ย
เอาพริกใส่เจ้าอีกสักสองหน่วยพอดี
บ้า
บ่เผ็ดหรอก
เรามักหยองว่าเขาบอกใส่มึงมึงจะบอกเออเออหยัง
โอ้มันบ่เผ็ดเลยบ่
จะแกล้งบ้อนเลยใส่เจเจนเลยเด้อ
เนาะ
ใส่ ใส่ประตูใส่จึงเล็บนะ
มื้อเช้ากับไปนางคนนั่ง
ไหนนะ
ครัวหนูเว้ย ครัว ตัดนั่น อุ้ยหนูใหญ่แฮง
ก็บักพงมันอัศรา
อืม
เฮ้ยทำไงเดี๋ยวมันบ่หมดนะ
แม่เขียนแม่นี่จะได้คนในย่างกลับบ้านเลย
ฮะ
เนี่ย
พงบ่
ส่ง แม่นี่
ไปมานี่มาให้บ่
อืม
บ่ชอบหาว่าจองรับบ่ต้องนะ ลูกหลาน ผู้มันมากินเนาะ กินมันก็บ่ไปเหลวไผได้บักพงมันก็อยู่ของมัน
ว่ามันกินที่ทุ่งนาน่ะ
แม่น
ยังไปหาอยู่ทุ่งนายังมาซุ่มหัว
อืม
ดีแต่มันซุ่มหัวอยู่ทุ่งนา มันซุ่มหัวในบ้าน
มันกินในบ้านก็สิว่ามันในบ้านอีกเนาะ
อืม
ไปกินอยู่ทงมันเจียวเลยนะ
เราบ่พงพาลูกเพิ่นกินบ่
โอ้ยกันลูกพูดนั่น คือได้ไปเป็นในลูกในเมียบ่ได้เกี่ยวว่ากับผู้นั้นผู้นี้พากินดอกอย่าไปโทษคนอื่นนะ
แม่นว่าว่า
ใช่เลยฮะ มาเลยเฮ้ย เบิดแล้วนี่
อืม เจ้าไม่บอกกินข้าวอดเลย บักเขือก็กินเด้อ ไปอ่ะ คุยให้คุย ตัวอยากคิดว่าตัวสิบ่เบิดสำหรับตัว
เนาะ
อืมน่าหันแล้ว
อ๋อเหมือนจะพ่อล้างมือก่อนโอ๊ย
กินโลด
ตั้มมาได้กับพวกกินแต่ได้สมบักหุงเนาะ
อืม
เออ
ใช่เลย
อืม ช่วงนี้จ้ำจังจ้ำแสบบ้ากินนี่
อืม
อืมจะพอผัวดมผัวหัก อืม
อืม
เราบ่หูดาได้เนาะ
อันนี้เขาไม่บ่อย
อืมอืม
น่ะ
เอามา
อืม ไหนจ้ะ
เอามาอีกเหรอ
ก็แมนขวบ กูกันเท่าไหร่กูอยากจะได้
มันอ่อนเนอะมันอ่อนหนุ่มเนาะ
อืมพออ่อนแล้วก็มันหอมเขาซื้อกระสอบมาเฮ้ย
อืม
มวนบ่ได้เฮ็ดหน้านี่กินข้าวดีกว่ามวนเฮ็ดหน้าแล้ว
แม่นอยู่
บ่ได้
เออก็เสียงกูเด้อ
เริ่มไปก้านละบาด เริ่มเขาคันละ
เดี๋ยวเข้ามาเถอะ
ท้องคันปวนละบาด
คำคือคำบางอย่างหนึ่ง กูยังบ่
ไก่จักตันมาพ้นนาง
ที่ด้านตัว
นี่แหละนะสั่น
นางไอ้ 19,000
3 ตันกว่า
ไม่น่าขายเลยขายเบิร์ดเลยเท่าไหร่บุญอ่ะ
แต่ว่าที่อยากเราที่อยาก 19,000 หยอบทั้ง เจ้าบาทมึง
โอ้โห
เขาจะเกี่ยวจะเบิ่งเกี่ยวบ้านแหลกมันนะ
อืม
หมู่บ้าน
โอ้ 19,000 บ่
ที่อยาก 19,000 เอาไปรถลงขายกูบาอีกเกิด